มึงมานี่
โอ้ยไม่ใช่ถู ปล่อยข่อยเดี๋ยวนี้ว่าคือเจ้าของดีนี่เบื้องเงี้ยเจ้าของดูถวยกันถวยบ้านข่อยว่านั่นมีแต่ว่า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  เออ
โอ้ย ว่อกับว่อตู่สู้เข้าใจปะว่ออูตู่
ยืนด้วยสวยยืนด้วยสวย
ป๊าดกินต้มไก่คือหอมต่ำดังห้วยห้วยแต่เนาะ
กินค่ะ มันหอมเตะใจไออีหลี น้องลาเอ้ย
ป้าด มีต้มไก่หอมๆจังสิคือบ่เอิญนะครับน้องปีม
ไผสิอยากไปเอิดสูอยู่หัน ขับรถไปมือมือเลี่ยนกับบ่เอามีแต่สแตกเราไปมือมือ
คือบอกสัน เฮ้ย พวกมึงสามคนไปเคลียร์ด้วยน้อง
ไปจัดกัน
เศร้าเศร้าเศร้าใจเย็นใจเย็นสักก้อนน้องลา
เฮาหูจักกันมาโดนแม่นบ่
แมน
ผ่านทุกข์ผ่านสุขน้ำกันมาโดนแม่นบ่
แมน
ซ้ำต้มไก่กินน้ำได้แม่นบ่
แมน
บ่ได้กูสิมากินน้ำหัวปอดแม่สูทางไหน สูบมาทางไหนทุกกลับไปทางนั้นเลย ไก่กูให้มีอยู่สองตัวนึงไป
เรียบร้อยครับ
ฮะ กูบอกแล้วเรื่องแค่นี้มันมาตรงถึงมือเขาดอกส่งพวกมันไปแค่นี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยว เรียบร้อยอีหยัง
เฮานี่เรียบร้อย เมื่อ
สูกลับมาทางใดสูไปทางนั้นเลยนะ
โอ้ย ปิม แม่นเครียดอีหยังคักเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮึ เฮาคืนดีกันซะเนาะ เป็นหยังอ่ะคือบ่ตอบเฟซตอบไลน์เฮาแหน่
เฮาว่าเฮาบอกกับโตหูเรื่องแล้วนะเฮากับโตมันคนละสันกันแล้วที่สำคัญเฮาสิบอกนะเธอกับเฮานี่บ่ได้เป็นอีหยังกัน
ไปทานไฟเก่าทาน
ออกไปจากชีวิตเฮาได้แล้วเฮารำคาญ
โอ้ย ด่ามัน
จะแม่นมึงเว้าบ่รู้เรื่องคักเนาะ กูนี่อุตส่าห์มาตั้งไก่พอสิมาหอดมึงนี่มึงฮู้บ่ แค่เว้าซ้ำนี่มึงมาให้คำตอบกูได้ซ้ำนี่ติเหรอ มึงสิคืนดีครับกูดีๆบ่
บ่
มึงสิคืนหรือบ่คืน
บ่คืน
มึงสิคืนหรือบ่คืน
โอ้ย
บ่คืน
ขันบอกสำนึกกูหนีแหละเนี่ยเนี่ยมึงถอยไปถอยไปจากจากโอ้กูโอ้ย โอ้ย มึงจะไปขึ้นได้เข้าใจปะฮะ
ปิม
แอกท่าหาพ่อมึง
บักอันนี้เป็นไผนี่
เฮ้ย
บักทอฟฟี่ บักสันดาน ขันผู้ยิ่งบ่มักมึงสิไปคมเหงเต็งเต็งเอาหาแม่มึงยังบัดนี้กูถามมึงเนี่ยเปียง ให้กูว่าซี่สักเปียง เขาบ่อยากสะเตียกมึง
มึงหุบปาก ไพ่ยามึงไพ่ซื้อมึงไพ่หาสิแตกอย่างมึงก็บ่ไปหาอยู่วัดผมบักคุ้ย
เอา งามก็บ่เป็นงามผัก
งามเนี่ย
งามกู กูสิใส่อย่างมากกะเลียงของกูตี มึงสิได้เบากับกูเง่ากับแมนมืดนี่ละบัด มึงก็รู้ว่าลูกพี่กูมัก มึงมายุ่งกับกูหาสะแตกอย่างมึงรู้ไหม โสมโอที ผสมกับสีสิบดีกรี พร้อมตีม้า
โอ้ บักคุ้ยนี่ก็บอกนักเลงด้วยวะ
นักเลงเหรอวะ
มึงสั่งมาเก่งใส่กูเถอะ
ปาดมึงว่ากูสิญาติมึงจะบอกบักหมา
ตีแพ้ก่อน
ตีหมา
ตีหมา
เสียหมาน่ะลุกวะ เนี่ย หยุดดีๆมือนี้กูสิพายองคด
โอ้มึงคือเก่งแท้เนาะบักอันนี้ไหม
หมอต้มไก่หอนๆกูสิ สาดใส่น้ำเนี่ยสุปกวัก
โอ้ มึงสาดมาแม่กันกูบ่หลบ
ว้ายเดี๋ยว บักหามึงมึงกี่ศาสตร์ได้จังไหนไก่กูสองตัวกูได้อยินนั่นน่ะกูให้ได้กินอยู่วะ
สองเม็ด สองเอี่ยมึงตี
ไปยัง
กูขาซี
ว้าย บักหามึงเดี๋ยวพ่อกูก็ได้มึงไปจัดการมาแล้วไล่มันหนี
ไก่บักแดงสองตัว
ไก่ตีพ่อกูได้บักหามึง
ไก่บักนกอีกตัวหนึ่ง
มึงมาต้องมาดูถ้ามึงเก่งมึงก็เข้ามาโลด
เอ้ยกูขึ้นมากูสิย่านมึงติ
มึงว่ากูสิญาติมึงสันติ
มึงกูกูกับบ้าย่านมึงกันนาคือหมานี่แม่นบ่ลูก
มึงเดี๋ยวหาไผ่
ลูกหยัง ฮะ
มึงเดี๋ยวหาไผ่
โอ้ยบักขี้กระตือกหมนหัวขี่มึงด้วยเนาะ กูว่ามันสีเก่ง
ลูกหยัง มึงลูกหยัง
ลูกหมาหน่อยดีละครับ อัน <laughs>
เอา
ลูกพี่ครับ มีอิหยังอยากเว้ากับผู้สาวกะเว้ารถครับผมบ่ปากดอกผมกินเหล้ากับโสมโอที่ก็ได้ครับ
โอ้ไอ้จงมาช่วยข่อยก่อน
นั่งอยู่ซื่อๆเป็นหยังมึงอะฮะ
ปิม
เอ้า เป็นหยังล่ะ
เอา
ไซมอนซอยเฮาแน่
ฮะ
เออ มือนพวกกูจะจิมาไหมก็ได้ เดี๋ยวมึงฝากไว้ก่อน มึงอย่าลืมตอบเฟซตอบไลน์กูแล้วมึงอย่าให้กูได้ทาโดน ไปพวกเขา
มึงจะลืมตอบกูเด้ออีทั้งหลังนั่น
หนี
ไปดิไปไป
โอ้ยบักทอฟฟี่กระเป๋าไปเนาะกูจะบ่ได้สู้ได้บาอยู่
บักบอน บักหามึงเอ้ยหยับมานี่
ไม่เนี่ย
บักกะเทยสามหยุมสิบมือนี่เฮาเล่นเป็นพระเอกเล่นเป็นพระเอกหยับมานี่ หยับมา อืม
เปี่ยม มึงอย่าไปคืนดีกับมันเด้อ ซุ่มหมาบ่แดงน่ะปล่อยมันไป หาผัวใหม่ก็กูนี่โอเคปะ
เอามิน หมอต้มไก่เฮาสุกแล้วเด้แต่ว่ากูสงสัยอย่างหนึ่งว่า
สงสัยอหย่างวะ
เฮือนมึงอยู่ในถ้วยในจานน่ะมีแต่ว่อแหวน
ว้าย ไปหาเว่าทั่วทีบเด้อ เจ้าหมายความว่าจังไดเนี่ย ที่ว่าแหวนเนี่ยเจ้าหมายความว่าจังได
ถ้วยเนี่ยมันมีแต่ว่อแหวนข่อยว่าจังใดแม่พวกเจ้าก็ต้องเป็นคนลักถ้วยวัดมาแท้
ว่าแหวน ว้า บักห้านี่ มึงอ่านบอกดิกับว่าอู่ตู่นะเนี่ยบ่เคยได้ยินบอกฮะ เว้ยกินเขาก็กินน้ำกูโยซุ่มห้านี่
โอ้ย มันสิว่าอูตูหยัง นี่วอวัดนี่วอวัด แม่มึงน่ะเป็นขโมยกูว่านั่น
วออูตู่
เอ้า
เจ้าบ่เห็นติตามันนะคักนี่เจ้าบ่เห็นบ่
เอ้า
เจ้าสิมาหาว่าแม่ข่อยเป็นขี้รักขี้ขโมยจังไดนี่ฮะ เจ้าจะหาว่าไปเรื่อยๆเด้อ
หยุด ชูเศร้าเถียงกันกูยืนฟังอยู่นี่แต่แต่กูหิวต้มไก่จนกูเศร้าอยากแล้วนะนี่ วอแหวนนี่ตามที่กูเรียนมาซ้ำสันมาสิบสองปีนี่วอแหวนย่อมาจากแวซูเปอร์
เบ้าถือกเจ้าเบ้าถือก
กูไปเที่ยวเส้นสถานซูมือกูเห็นซะมือแวซูเปอร์
สมพ่อมึงได้เรียนซ้ำสั้นเหรอแม่นะ
สิบสองปีกูบอกเลย
อีหลีเดี๋ยวกูพามึงตกอีกปีหนึ่ง
สูสู แม่สูมาแล้ว
ฮะ
พี่แม่มา
ผมไม่ใช่ถูมาติดถูไปเลยถู
เดี๋ยว
ว้าย มาแม่สู
ป้าติโท กูกลับมาตั้งแต่วัด แม่นผู้ใดล่ะมาเต็มเฮียนเต็มซ่านกูอยู่จังซี่ฮะ หอมกิน ตะไคร้ ขา ป้าด คือจังกินออมกินต้มแท้ อีมิน
จ้าแม่
กูบอกให้มึงเฝ้าเฮียนอันนี้กูกลับมาจากวัดจังใดก็มีเต็มผู้ใดนี่ ฮะ อีสา อีหัวโจก บักแม็ก ปาดที่โท โทษโทษโทษ มึงจะได้จังมาคืนเฮียนกูจังสิเหรอ เฮียนสุมีไปยังบ่ไปหาอยู่หากินมาสั่งอยู่สั่งกินเฮียนผู้อื่นแท้กูบ่ได้ใจดีเลี้ยงให้สุกินเด้อ
เดี๋ยวแม่ แม่คือว่าแม่ไปจำศีลซะนะ
ไปจับกูก็ออกมาได้ตัว กูลืมสมุดสารพันกูเลยกลับมาเอา
โอ้ยเวียดกรรมกูสารพันอีกแล้ว
จิโธ มึงมานี่มึงคิดบ่ดีบ่ร้ายเป็นบ่ ลูกกูเป็นแสเป็นสาวพ่อกับบ่อยู่แม่กับบ่อยู่สูงนี่ก็คือกันแทนที่สิบอกสอนกัน
บอกจังไหนข่อยมาขอกินต้มไก่
ตายตายเข้า
ถ้วยกูก็ค้นมาหมด ไก่กูบ่แม่นหมดของละติ
โอ้ยบ่เกี่ยวกับข่อยข่อยบ่ได้ขาพูดทุกขา
ฮะ ผู้ใดผู้ใดเป็นเพชรหมอนี่
พูดแท้คุณ
บักแม่ขาแม่
บักแม็ก
จุ่มนั้นมันตะขาแม่
นี่ลูกอีพัดมันบอกฮะ
ลูกไม่ได้บอกมาเลย
จะเป็นมึงบ่ดีคักซะเด้อ มึง สู้บ่หูจักวันพระวันเจ้าเข้าพรรษาฮะ สู้บ่จำได้ตีงดเราเข้าพรรษานี่มึงลักกินเหล้าท้อผัวกูเป็นบ้า มึงมานี่
โอ้ยไม่ใช่ตัว ไปข่อยเดี๋ยวนี้บอกคือเจ้าของดีนี่เบิ่งเงี้ยเจ้าของดูถวยกันถวยบ้านข่อยว่านั่นมีแต่ว่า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 เออ
โอ้ยว่อกับว่อตู่สู้เข้าใจบ่ว่ออูตู่
บ่แม่นดอกข่อยว่านั่นแต่รักถวยบ้านข้างๆล่ะไม่ไง
มึงก็จะมาบอกหยังมึงนี่ไม่ได้เสียใจสุเลยมึงเนี่ยมันคนขี่ลักขี่ขโมย มานี่หวังสิทำลายลูกกูมั้งมึงสิมาลวนลามลูกกูกูไม่ยอมไป
แม่ใจเย็นๆค่อยๆบอกกันก่อน
ไปวัดกับ
โอ้ย ไม่ไงตัว ข่อยจะไปล้วนลามลูกเจ้าจังไหนลูกเจ้าส่วนข่อยมากินต้มไก่อยู่เฮียนเจ้าอีมินกับอีปิมเนี่ยส่วนข่อยมา
ลูกกูมันมานั่นดอกมึงอย่ามาตัวกูไม่ยอมนี่มึงไปไปวัดกับกูเลย
แม่
บ่
แม่ แม่สิไปใส่
โอ้ย
ถ้ามันไปวัดกูบ่ไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านเฮียนกำนันกูก็บ่ไป
เดี๋ยวไม่ใช่ตัว
แม่มันอยู่วัดกูสิไปบอกแม่มันมึงมึงน่ะคิดบ่ดีสิว่าลามลูกกูสู้บ่ต้องไปเถียงแทนมันบ่ต้องไปยานไผทั้งสิ้นมึงเสียแม่มึงเป็นแสเป็นสาวมึงบอกกูเนี่ยแบบนี้บ่ได้มา
เออ ไปกับไป